Science Gangster ก๊วนคิดวิทย์แก๊ง
Who's next? Who's next?
ทำอะไรคะเนี่ย ขอทำตามด้วยคน ทำอะไรกันอยู่คะ
เต้น TikTok อยู่ค่ะ
เล่น TikTok อยู่ค่ะ
อ๋อเต้น TikTok กันอยู่เหรอคะหนูเต้นมานานหรือยังคะเนี่ย
นานแล้วค่ะ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวรู้จักกันก่อนนี่น้องเลซี่น้องของขวัญเราเคยเจอกันแล้วเนาะ วันนี้มาเต้นกันอยู่เนี่ยอยากหาเพื่อนเต้นเพิ่มไหมคะ
อยากค่ะ
อยากค่ะ
วันนี้มีเพื่อนเต้นเพิ่มนะคะ แต่ไม่ใช่คนล่ะ งงไหมจะเป็นตัวอะไรมาเต้นกับเรา
หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรม เป็นหุ่นยนต์มาเต้นกับเรา ชื่อว่าหุ่นยนต์แมลงเต้นระบำมาเต้นเป็นเพื่อนเราอีกหนึ่งตัว อยากทำไหมคะ
อยากค่ะ
อยากค่ะ
อ๋อถ้าอยากแล้วลุยกันเลยค่ะ เย้ โอเคค่ะพี่รถแต่งตัวเสร็จแล้วน่ารักไหมนี่มีผ้ากันเปื้อนด้วยนะคะอ่ะโอเควันนี้นะคะพี่รถจะให้เด็กๆทำของเล่นวิทยาศาสตร์กัน อยากทำไหมอยากทำไหมอยากทำไหม
อยาก
ของเล่นชิ้นนี้นะคะมีชื่อว่าหุ่นยนต์แมลงเต้นระบำ ซึ่งทำออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะหน้าตามันจะประมาณนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นหุ่นยนต์ลิขสิทธิ์ของพี่โรสนะ พี่โรสทำมันขึ้นมาเองนะพี่โรสตั้งชื่อมันว่า เจ้าตาหลุนแล้วกันเพราะตามันหลุนออกมาข้างนอกนะคะ หุ่นยนต์ตัวนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวจะให้เด็กๆเนี่ยทำแล้วก็ประดิษฐ์เองหมดเลยคราวนี้เนี่ยมันตั้งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเด็กๆมันเต้นระบำได้ตรงไหนอะ
ทำไม่ได้
เอาทำยังไงให้มันเต้นได้อะลูก
เปิดมอเตอร์
ว้าวแสดงว่าน้องขวัญสังเกตเห็นมอเตอร์อยู่ตรงไหน
ตรง
อุ้ยแล้วมันมีอะไรอะที่อยู่ที่มอเตอร์ที่พี่เล็กหมุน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 อยู่เนี่ย
ให้ค่ะ
หาง
หางมันใช่ไหมคะหางแมลงเอ้ยจริงหรือเปล่าอ่ะเพื่อเป็นการจูงใจเด็กๆให้อยากทำนะพี่โรสเนี่ยจะติดเครื่องแมลงตัวนี้นะคะแล้วเด็กๆสังเกตนะว่าแมลงตัวนี้เต้นระบำได้ตามที่พี่โรสบอกหรือเปล่านี่ติดเครื่องแล้วเด็กๆสั่นนนนนนนเลยสังเกตการเคลื่อนที่ของแมลงตัวนี้ว้าวเอาติดกับแมลงติดหลุมอยากทำไหมอยากทำไหม
ใช่ค่ะ อยากค่ะ
อยาก
อยากทำใช่ไหมคะถ้าอยากทำวันนี้นะเด็กๆจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะมาเที่ยวอพวชแล้วเนี่ยเด็กๆจะต้องมีโอกาสได้ทดลองสัมผัสนะแล้วก็ลงมือทำประกอบจริงๆแล้วจะพบปรากฏการณ์ของของเล่นวิทยาศาสตร์แสนสนุกวันนี้คำถามของพี่รถก็คือ เจ้าหุ่นยนต์แมลงเต้นระบำเนี่ยมันเต้นดึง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 อย่างเงี้ย ได้ด้วยเหตุผลอะไรคะเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบตอนที่เราประดิษฐ์เจ้าหุ่นยนต์แมลงเสร็จเรียบร้อยแล้วอะอุปกรณ์อยู่ไหนวะเนี่ยอุปกรณ์ของเด็กอยู่ทางนี้นั่นเองนะคะนี่อุปกรณ์ชุดนี้นะคะ มีอยู่ที่อพวชที่เดียวเท่านั้นนะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะคนละถุงเลยโอเค คนละถุงเลยนะคะอันนี้อันแรกหยิบซีดีนะคะเอาหน้ามันวาวออกมานะคะเอาเฉพาะหน้าที่เป็นมันวาวออกมานะหยิบซีดีออกมาโอเคซีดีอันนี้นะคะถือไว้อย่างนี้เลยถือไว้อย่างนี้เลยนะคะเก่งมากซีดีตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้อยู่ในกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เด็กๆรู้ไหมพอมันถูกเลิกใช้หรือว่าซีดีบางแผ่นที่มันเหมือนแบบใช้งานไม่ได้แล้วมันเสียหายเนี่ยมันถูกทิ้งไปเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์นะซึ่งขยะพวกนี้เวลาไปเผาทำลายหรือว่าไปฝังเนี่ยมันก็จะเกิดสารกัมมันตรังสีที่มันเป็นอันตรายเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเป็นไงเอามันกลับมาใช้แต่อาจจะไม่ใช้ในรูปแบบของซีดีเหมือนเดิมก็ได้วันนี้เราก็จะเอามันมาทำเป็น อุปกรณ์ของเล่นวิทยาศาสตร์กันได้ซีดีมาแล้วรู้สึกว่าเด็กๆแบบอยากทำมากแล้วพี่รถพูดอะไรเยอะแยะเนี่ยดูพี่รถนะหยิบคลิปหนีบกระดาษมาเลยค่ะหยิบออกมาเลยค่ะ1ชิ้นแบบนี้เลยค่ะน้องขวัญหยิบออกมา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะใช้มืออันแข็งแรงของเรากล้ามเนื้อมืออันแข็งแรงของเรานะคะกางคลิปหนีบกระดาษ ให้มันเป็นขาของแมลงโดยทำเป็นรูปตัว Z ค่ะรู้จักตัว Z ไหม
รู้จักค่ะ
รู้จัก โอเคเนี่ยเจ็บมากเจ็บตอนนี้เจ็บมือนิดนึงนะคะต้องใช้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ต้องแนง นี่อย่างนี้เลยนะคะอย่างนี้เลยขาแมลงต้องมีกี่ขาคะถ้าเป็นแมลง
หก
โอ้เก่งนะเด็กสมัยนี้6ขานะคะเพราะงั้นเราต้องทำ6ขามันถึงจะเป็นแมลงนั่นเองนะคะเวลาทำอย่างนี้ค่ะบางทีแบบลวดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะทิ่มมือเอา เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้ในขั้นตอนแบบนี้นะคะคราวนี้เด็กๆคะเด็กๆเก่งมากเลยอ่ะมือแบบแข็งแรงมากเลยบิดกันได้แล้วตอนนี้เราได้ขามาคนละกี่ขานับเร็ว1 2 3 4 5 6เรียบร้อยนะคะขาแมลงปกติมันต้องมีขนน่ะมีขนแบบนี้แบบนี้
ใส่กำมะหยี่ค่ะ
ถูกต้องหยิบลวดกำมะหยี่ออกมาเลยค่ะจากถุงของตัวเองนะคะนั่นแหละ
ทำยังไง
พันเลยค่ะพันขาแมลงตามที่เด็กๆต้องการเลย ใช่เลยค่ะอย่างนั้นเลยหมุนเร็วๆเลย
หมุนเร็วไม่ได้
จับแบบนี้ โอเคแล้วน้องขวัญก็จับอย่างนี้ค่ะแล้วน้องขวัญก็หมุนเลยลูกโอเคเด็กๆได้6ขาเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเด็กๆเราจะยังไม่ติดขาแมลงบนแผ่นซีดีนะเพราะว่าเราจะต้องติดอุปกรณ์การเคลื่อนที่ของแมลงเนี่ยบนแผ่นซีดีซะก่อนนะคะซึ่งก่อนอื่นให้เด็กๆหยิบมอเตอร์มาก่อนรู้จักมอเตอร์ไหมเอ่ย
มอเตอร์รู้จักค่ะ
อันนี้
ถูกต้องเก่งมากพี่รถไม่ต้องบอกเลยใช่ไหมคะแล้วก็เด็กๆคะจับมอเตอร์ข้างหนึ่งจับแผ่นซีดีข้างหนึ่งแบบนี้เอาขั้วสองขั้วเนี่ยไว้ด้านบนนะคะแล้วก็เอามอเตอร์ติดเอาไว้ ตรงขอบด้านใดด้านหนึ่งของแผ่นซีดีโดยให้แกนของมอเตอร์เนี่ยออกมาแบบนี้โอเคไหมวางในตำแหน่งนี้นะคะ โอเคเริ่มจาก เลสก่อนค่ะวางตรงไหนดี
ตรงนี้ฮะ
ตรงนี้ให้พี่รถ ใช้พื้นกาวให้ตรงนี้นะคะของน้องขวัญติดตรงไหนคะ
ตรงนี้
ตรงนี้นะคะโอเค โอเค อ้าวแล้วก็ค่อยๆวางลงไปในตำแหน่งที่พี่รถบอกนะคะ เยี่ยมมาก very good ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ถ่านใช่ไหมคะถ่านตัวนี้นะคะเด็กๆคะเราจะเอามาวางในตำแหน่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับมอเตอร์แบบนี้นะคะพี่รถขอติดถ่านก่อนนะ ปึ๊บเรียบร้อยง่ายไหมง่ายยัง
ง่ายมาก
ง่ายมากเลยใช่ไหมเด็กๆบอกนะคะแต่เด็กๆคะตอนนี้มีถ่านแล้วแล้วมีมอเตอร์แล้วมันทำงานได้หรือยังคะมันเชื่อมถึง
ยัง
ยังคราวนี้เราต้องใช้อะไรอ่ะที่จะเป็น
สายไฟ
ถูกต้องเลยเราต้องใช้สายไฟเพื่อให้แหล่งพลังงานนะคะจากถ่านเนี่ยมันไหลผ่านสายไฟนะ มาทำให้มอเตอร์ตัวนี้ทำงานได้สายไฟหยิบออกมาเลยค่ะเราจะต้องการให้ตัวลวดทองแดงที่อยู่ด้านในเนี่ยค่ะมาเชื่อมต่อกับขั้วของถ่านหรือขั้วของแบตเตอรี่นั่นเองอ่ะคราวนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือใช้สกอตเทปแล้วล่ะเราจะต้องเอาลวดทองแดงนะคะที่มันโผล่ออกมาเนี่ยที่เราตัดแล้วเราต้องการมันเนี่ยค่ะเชื่อมต่อกับขั้วของแบตเตอรี่หรือว่าขั้วของถ่านทั้งสองข้างนั่นเองนะคะซึ่งวิธีการเชื่อมต่อของเราก็ง่ายมากน้องเลสคะช่วยหยิบเทปใส่ให้พี่รถนิดนึง
ว้า ว ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเอาลวดไปจิ้มบนขั้วอะไรคะฝั่งนี้คือขั้วอะไร
ขั้วบวก
ขั้วอะไรขั้วบวกถูกต้องใช่ไหมคะเราต้องเอา ตัวของตัวนำไฟฟ้าเนี่ยค่ะไปแตะกันนั่นก็คือ ขั้วบวกพอมันแตะกันเรียบร้อยเราก็เอาสกอตเทปติดลูก
อีกฝั่งหนึ่งก็คือแปะ
ใช่ค่ะเราก็แค่แปะให้มันอยู่นิดๆมันไม่ต้องแบบแน่นมากลูกเพราะบางทีถ่านหมดเราก็ต้องเปลี่ยนถ่านกันนะมอเตอร์หมุนไหม ถ้ามอเตอร์หมุนแล้วแสดงว่ามอเตอร์ทำงานได้ปกติ
หมุนค่ะ
นะคะเก่งมากๆใช่อย่างนั้นแหละเก่งมากอันนี้ก็อีกข้างหนึ่งค่ะถ้ามอเตอร์ดังวู แสดงว่ามอเตอร์หนูทำงาน โอเคเยี่ยมมาก นี่เราจะเอาขามันมีสองแง่งใช่ไหมลูกเราจะเอาด้านบนของตัว Z ที่เราทำเป็นขาเนี่ยแปะไว้ตรงนี้เพราะงั้นขามันมี6ข้างเราควรที่จะแบ่งยังไงให้แมลงมันสมดุลดีคะ ข้างละกี่ขาดีคะ
3ค่ะ
3
3
เริ่มเลย
กลางก่อนเลย
ตรงนี้ใช่ไหม ติดค่ะ วางลงไปเลย โอเค
ขามันไม่เท่ากัน
ยกขึ้นหนูต้องยกขึ้นก่อนตรงนั้นเลยเหรอคะพี่รถเราฝั่งนี้ดีไหม
ตรงนี้ ฝั่ง
โอเคเยี่ยม ก่อนที่จะวางเข้าไปกับพื้นเนี่ยค่ะเด็กๆต้องให้เขาแห้งก่อนนะ รอเขาแป๊บหนึ่ง
อ่า
นั่นแหละ
อุ้ย
วางดูซิได้ไหมลูก ตืดตืดตืดพอได้นะขั้นตอนต่อไปค่ะเด็กๆตกแต่งได้เลยค่ะเอากระป๋อมตัวกระป๋อมเป็นเหมือนตัวเนี้ยเล็กๆออกมาเด็กๆตกแต่งตามันแรงหูมันแรงอะไรปีกมันแรงได้เลยให้เวลาตกแต่งประมาณ10
ปั๊ม แล้วกาวร้อนเหรอคะกาวร้อน
นาที เย้ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็ได้หุ่นยนต์แมลงเต้นระบำของตัวเองกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวถามน้องขวัญก่อนเป็นไงยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ตัวนี้ตั้งชื่อหรือยังชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่าติ๊กแตกไม้ติ๊กตอก
โอ้โห รู้เลยนะคะนี่เป็นแฟนคลับ TikTok นี่เองอ้าวอันนี้ล่ะคะของน้องเลสโอ้โหนี่หน้าตาน่ารักเชียวนะคะชื่ออะไรคะตัวนี้
ไก่ทอดค่ะ
อ้าวตกลงเป็นแมลงหรือเป็นไก่ทอดพร้อมเล่นไหมคะเด็ก
พร้อมค่ะ
พร้อม
ๆจัดการได้เลยค่ะเชื่อมต่อสายไฟเข้ากับขั้วของมอเตอร์ได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวแล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
แล้ว เสียบมอเตอร์แล้วมอเตอร์ทำงานแล้วทำไมมันไม่เดินล่ะคะพี่รถ
โอ้นั่นน่ะสิทำไมมันไม่เดินล่ะทำไมมันไม่เห็นหมุน กระดึงกระดึงเหมือนของพี่โรสเลยล่ะ ลองดูของพี่โรสนะนี่ เด็กๆสังเกตสิคะเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่า มันไม่
นี่
มันมี สิ่งแปลกปลอมอะไรบางอย่างใช่ไหมแสดงว่านะตอนนี้มอเตอร์ของเราเนี่ยค่ะมันไม่มีสิ่งแปลกปลอมอะไรเนี่ยไปเสียบอยู่แต่พอมันมีสิ่งแปลกปลอมไปเสียบอยู่เหมือนของพี่รถเนี่ยมันทำให้เคลื่อนที่แบบหมุนๆแบบนี้พี่รถก็จะให้สิ่งแปลกปลอมกับเด็กๆไปคนละ1อันให้เด็กๆจับตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะพี่รถจะเจาะรูไว้ที่กาวแท่งนี่เห็นไหมคะน้องเลซี่เห็นไหมน้องขวัญเห็นไหมคะถือเองนะคะค่อยดันเจ้ากาวแท่งที่พี่รถเจาะรูไว้เข้าไป
เห็นค่ะ ดัน
ลงมือได้เลย
ดัน
อุ๊ย
ไม่ได้
ดันลงไปเลยค่ะได้แล้ว เรียบร้อยคราวนี้เด็กๆคะลองทดสอบใหม่ลองเลยค่ะลองเลยค่ะ ว้าวเต้นใหญ่เลยอะของหนูล่ะคะเป็นยังไงโอ้เจ้าติ๊กแตกนี่แบบเต้นแรงมากเลยใช่ไหมไก่ทอดก็จะแบบว่า dance แบบ slow motion นิดหนึ่งใช่ไหมคะอันนี้สงสัยคนละเพลงกันแต่พี่รถตั้งคำถามอย่างนี้ค่ะว่าทำไมไก่ทอดกับติ๊กแตกเนี่ยมันเต้นแล้วมันไม่เหมือนกันนะคะ ความรุนแรงในการเคลื่อนที่ของมันไม่เหมือนกัน
น่าจะเป็น
กาวแท่งอันเล็กมันจะช้ากว่า
อ๋อคือของเลซี่เนี่ยแปะกาวแท่งอันเล็กใช่ไหมคะแล้วของน้องขวัญล่ะ แปะกาวแท่งอันไหน
มัน อยาก
อันยาวใช่ไหมคะเด็กๆกำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะเด็กๆกำลังจะบอกว่าโอ้มันเป็นเพราะว่าน้ำหนักที่ไปถ่วงที่เจ้ามอเตอร์ของแมลงแต่ละตัว
แมลง
มีน้ำหนักแล้วก็ขนาดไม่เท่ากันนั่นเองนะคะซึ่งเป็นสมมุติฐานที่ถูกต้องนะคะแต่ก่อนอื่นที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเมื่อเอาตัวของวัตถุเนี่ยไปถ่วงเอาไว้ที่แกนของมอเตอร์เพราะตอนแรกน่ะแกนของมอเตอร์เป็นไง ไม่มีอะไรไปถ่วงหุ่นยนต์แมลงมันเต้นแบบนี้ไหมคะเต้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เต้นเลยใช่ไหมนิ่งอยู่กับที่เลยไม่สนุกเลยการเคลื่อนที่แบบนี้ชื่อว่าการเคลื่อนที่ขณะหมุนนะคะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า rotational vibration นั่นเองนะคะการเคลื่อนที่แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นเมื่อเราไปทำให้แกนของมอเตอร์ที่มันเคยเคลื่อนที่อยู่อย่างสมดุลเนี่ยเกิดการ เป๋ไปไม่สมดุลนั่นเองไม่สมดุลโดยอะไรคะโดยน้ำหนักที่เราเอาไปถ่วง ลองกางแขนดูสิแต่ถ้าเราหิ้วของหนักอยู่ข้างนึงเราเอน ใช่ไหมคะเราก็เอนแล้วเป็นไงตัวเราก็เป็นไงคะก็ต้องพยายามเขย่งเขย่งเขย่งแล้วทำให้ตัวเองเกิดสมดุลใหม่นั่นก็คือทรงตัวให้ได้ใหม่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในขณะที่มันหมุนอยู่แบบนี้นั่นก็คือมันพยายามหาสมดุลใหม่ของตัวเองนั่นเองนะคะหรือเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบอะไรนะ
ขณะหมุนค่ะ
หมุน
การเคลื่อนที่ขณะหมุนนั่นเองซึ่งเด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมว่าอะไรบ้างที่อยู่รอบตัวเราแล้วมีการเคลื่อนที่แบบนี้คะ
รถ
รถยังไงคะ
เวลาชนหิน แล้วมันก็จะหมุนติ้ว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 
อ๋อ รถเวลาที่ชนหินมันจะหมุนติ้ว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 อย่างเช่นอุบัติเหตุบางอย่างที่อยู่บนท้องถนนรถพลิกคว่ำแบบนี้นะคะบางทีมันก็อาจจะเกิดจากการที่รถเนี่ยถูกขับมาด้วยความเร็วสูงมากนะคะแล้วก็ล้อของรถเนี่ยจะมีเพลาอยู่ใช่ไหมคะเพลาทั้งสองข้างเนี่ยค่ะก็ทำงานอย่างสมดุลใช่ไหมแต่ถ้าเราขับมาด้วยความรวดเร็วบางทีมันอาจจะมีหินหรืออาจจะมีสิ่งแปลกปลอมเนี่ยกระเด็นเข้าไปติดที่ล้อรถข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ทำให้รถเป็นยังไงคะ เพลาข้างใดข้างหนึ่งเกิดการเสียหลักเสียสมดุลไปจนกระทั่งเกิดรถพลิกคว่ำแล้วเกิดเป็นอุบัติเหตุที่ใหญ่ๆร้ายแรงได้เหมือนกันนะอาจจะเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุก็ได้หรือเด็กๆที่บ้านมีพัดลมไหมคะ
มีค่ะ
มีใช่ไหมคะรู้ไหมถ้าใบพัดเนี่ยมันถูกเฉือนออกไปหรือว่าใบพัดแตกใบพัดหักเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เอากลับมาใช้อีกไหมคะ
ไม่
ไม่แล้วไม่แล้วรู้ไหมมันแทบจะใช้งานไม่ได้เลยนะแล้วพัดลมก็จะสั่นแบบนี้เลยนะเพราะนั่นก็คือมันเสียสมดุลในการเคลื่อนที่นั่นเอง เป็นไงคะวันนี้หุ่นยนต์แมลงเต้นระบำจะพอเป็นเพื่อนในการเต้นของน้องของขวัญกับน้องเลสซี่ได้ไหม
ได
ได้ค่ะ
้
สนุกไหมคะสำหรับกิจกรรมวันนี้
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
ชอบตอนไหนที่สุด
ตอนมันเต้นค่ะ
ตอนมันเต้นเหรอคะเอาพี่โรจน์นึกว่าตอนตกแต่งเพราะเลสซี่แบบโอ้โหอลังการมากนี่ปล่อยเวลาเลสซี่อาจจะแบบว่าสร้างบ้านบนแมลงได้เลยนะคะน้องขวัญชอบตอนไหนนะคะ
ชอบตอนตกแต่งค่ะ
ชอบตอนตกแต่งใช่ไหมคะเพราะน้องขวัญเห็นพี่เลสทำก็อยากทำด้วยนะคะสนุกกันมากๆเลยและสิ่งสำคัญที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นั่นก็คือวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในของเล่นนั่นเองนะคะของเล่นทุกอย่างทุกชนิดที่อยู่รอบกายล้วนแล้วแต่มีวิทยาศาสตร์รอบตัวทั้งสิ้นเลยนะคะอ้าวสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมใน EP นี้หุ่นยนต์แมลงเต้นระบำนะคะก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า EP หน้าเด็กๆคนไหนและพี่ๆคนไหนจะเข้ามาเป็นชาว Science Gangster ก๊วนคิดวิทย์แก๊งกับเราอีก สำหรับ EP นี้ไปก่อนไหมไปก่อนไหม
ไปก่อน
ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ติดตามเรื่องราววิทยาศาสตร์ผ่านความสนุกสนานของพี่ๆและหนูๆ Science Gangster ได้ทาง NSM Thailand อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียล แล้วจะรู้ว่ารายการเฟี้ยวๆยังมีอีกเยอะครับ